เมื่อกี้คุณป้าบอกว่าให้บี้แบนๆใช่ไหมคะ
ใช่ นี่เป็นแบนเลย
บี้แบนๆแล้วกิน มันจะได้แน่นๆ ลองลองลอง
อ่าต้องบี้เป็นแบนไส้
เอออร่อย
เหนียวนุ่มนุ่ม
ใช่ค่ะเหนียวนุ่ม แล้วก็งาเยอะ อร่อยด้วยอ่ะ
จะได้หมื่นห้า
ไม่ใช่เขาจะเปิดให้ทำ ไม่เกี่ยวกับ
แล้วเก่าก็ไม่ได้เลย
ไม่จะโละพวกนี้ เปิดทำใหม่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ลิศพาเพื่อนๆมาที่ตลาดนนทบุรีนะคะ ลิศพามาร้านกล้วยทอด มันทอดเผือกทอด แล้วก็มีซาลาเปาด้วยค่ะข้าวเม่าก็มี ป้าทอดน่ากินมากเลย
กินได้ไหม
เพิ่มอีกสองลูกแล้วกันค่ะพี่
เอาไหน อันไหนเพิ่มนี่เหรอ
อ่า ครับ
คุณป้าสวัสดีนะคะ คุณลุงสวัสดีค่ะ ตรงนี้ก็คือตลาดนนทบุรีนะคะ คุณป้าขายอยู่หน้าธนาคารกสิกรเลยนะคะ ก็มี มีข้าวเม่า
มีข้าวมีขวดมีกล้วยมี
ข้าวเม่าทอดแพรฟูๆเลยนะคะ แล้วก็มีเผือกทอด มันชิ้นใหญ่ๆเลยสวยด้วยทอดสวยมาก กล้วยนะคะ ไข่นกกระทา
ซาลาเปาในกระทะ
อันนี้เขาเรียกไข่หงส์ไข่หงส์ลูกใหญ่นะคะ แล้วก็ซาลาเปากำลังทอดอยู่ในกระทะนะคะ น้ำมันใสๆ
พอมีตังค์ไหมเนี่ยตรงนี้พอมีตังค์ไหม เอากดกดกดเลย ใจเลย เดี๋ยวติดต่อเอง
นี่น่ากินมากเลย
แต่รวยไม่รู้เรื่องแล้วเลย
ก็พี่ยี่สิบ
คุณป้าขายยังไงอะคะ
อันนี้แค่สามห้าอันนี้ลูกละสิบบาท
ลูกละสิบแล้วก็
อ่าเผือกสี่ชิ้นยี่สิบมันห้าชิ้นยี่สิบกล้วยแปดชิ้นยี่สิบ
ชิ้น ราคาก็ไม่แพงนะคะ ขายทุกวันไหมคะ
อันนี้ลูกละห้าบาทอ๋อหยุดหยุดวันอาทิตย์
หยุดวันอาทิตย์
กับวันที่หมอนัด
<laughs> ใช่นะ รุ่นนี้ต้องแบบว่าหยุดวันหมอนัด <laughs> ใช่ค่ะ รุ่นรุ่นนี้แบบว่าจะหยุดนี่ก็หยุดวันที่หมอนัด
ใช่ใช่
ก็คุณป้าขายไม่แพงนะคะ นี่ลูกลูกละห้าบาทใช่ไหม
ค่ะลูกละห้าบาท
ลูกใหญ่นะคะเนี่ย
มีคนโทรส่วนมากจะเอาข้าวเบ้าข้าวเม่าอะไรเงี้ยแต่แต่ถ้าถ้าโทรหรือมารับเนี่ย ก็มีมั่งแต่ป้าทำไม่ไหว
ป้าทำไม่ทันใช่ไหมคะ เผื่อเผื่อแบบว่าโทรสั่งไว้ให้ใส่ถุงไว้เดี๋ยวมาเอาได้อะไรเงี้ยเนาะ
เอออย่างนั้นน่ะ
คุณป้าเบอร์โทรอะไรคะ
ศูนย์แปดเก้า
ค่ะ
สี่เจ็ดเจ็ด
ค่ะ
สองสามหกหนึ่ง
โอเค เพื่อนๆน่ากินนะคะ นี่ลิศลงจากรถมาถึงก็มามาจอดร้านนี้แล้วอะน่ากิน <laughs> ดูในกระทะก่อนนะคะ กำลังทอดเลย โหขึ้นลูกใหญ่นะคะ ข้างในเป็นไส้ไส้ถั่วไส้หวาน
ไส้ถั่วไส้หวาน จ้ะอันนี้ไส้ถั่วเป็นไส้เค็ม
อันนี้ก็จะเป็นถั่วกับเค็มนะคะ ตรงนี้เป็นตลาดนนทบุรีค่ะเพื่อนๆ ตรงไปนะคะ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นท่าน้ำนนท์ เดินยาวไปเลยนะคะ เป็นตลาด ตลาดของกินตลอดทางเลยค่ะ นี่พอเวลาเขาขึ้นฟูลูกเบ้อเร่อเลย ขายถึงกี่โมงอะคะ
ประมาณบ่ายสอง
บ่ายสอง คุณป้าตั้งร้านตั้งแต่กี่โมง
ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งขายแล้ว เพื่อนๆตีห้าครึ่งได้กินแล้วนะคะ ตีห้าครึ่งถึงบ่ายสอง ประมาณนั้น
ไปแล้วนะขายดีขายดี
โหลูกใหญ่จัง คุณป้าอันนี้น้ำมันบัวไหมคะ
มันพืช
น้ำมันพืช ใสใสมาก อ๋อ น้ำมันตาดอกไม้
ถ้าใช้ยี่ห้ออื่นมันมันจะอมน้ำมันยี่ห้อนี้มันจะไม่
ยี่ห้อนี้ไม่อมน้ำมันนะคะ น้ำมันตาดอกไม้
ไร้ไขมันทาน <laughs> เออไม่มีไขมันทานด้วย
ไร้ไขมันทราน นะกินแล้วแบบว่าสุขภาพดีด้วย
ใช่ น้ำมันเปลี่ยนทุกวัน
น้ำมันเปลี่ยนทุกวันนะคะ น้ำมันเก่าเราขายได้ไหมคะ
ขายจะให้ประมาณตอนนี้ปี๊บละร้อยแปดสิบสองร้อยยี่สิบแล้วแต่แล้วแต่เป็นเป็นบาง
ขายได้ แล้วแต่บางเจ้า
ใช่บางเจ้าก็ให้
ที่เราที่เขามาซื้อเราใช่ไหมคะ ปี๊บละเท่าไหร่นะคะ ร้อยร้อยแปด
ร้อยแปดสิบบ้างบางเจ้าก็ให้สองร้อยเลย
อ๋อ น้ำมันเก่าขายได้นะคะ เดี๋ยวนี้แม่ค้าเขาไม่ห่วงน้ำมันค่ะ ก็คือเปลี่ยนทุกวัน
มัน
แล้วอย่างนี้เป็นน้ำมันน้ำมันพืชนะคะ เป็นน้ำมัน น้ำมันตาดอกไม้เพื่อน
ตลก
ๆ น้ำมันเมล็ดในปาล์ม บางที่เขาก็เรียกน้ำมันบัว
เออใช่ที่เขาเรียกมันบัวแต่เขาเขียนไว้ข้างถุงว่ามันพืช
เนาะ ใช่ใช่ เนี่ยค่ะเพื่อนๆเวลาทอดแล้วของสวยด้วย แล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะ น่ากินมาก ริดมาจังหวะคุณป้าทอดซาลาเปาเลยอ่ะ อย่างนี้ลูกละห้าบาทนะ
<laughs> ยากเลยค่ะข้างในมันจะเป็นไส้แบบนี้ข้างในจะเป็นไส้แบบนี้
อันนี้เป็นไส้ ไส้ไส้ถั่วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ไส้ถั่ว
ไส้หวาน
อ่าเป็นไส้หวานเป็นไส้แบบนี้
ไส้คุณป้าก็ทำเองหมดเนอะนะคะ
ทำเองหมดเลย
น่ากินมากเลย หนู หนูเลือกไม่ถูกว่าหนูจะกินอะไร <laughs> เอาปนๆกันมาได้ไหม
เอาอะไรบ้าง
เอา เอาทุกอย่าง
เผ็ดด้วยไหม
ใช่ หนู กินไม่ถูกเลยอ่ะ อยากกินหมดเลย หนูอยากกินหมดเลยอ่ะ
อยากกินหมดเลย ไหนเอาแข็งหรือนิ่ม
เอา เอาแข็งดีกว่าค่ะ เอาแข็งกับนิ่มมาก็ได้
แล้วเอาเนื้อไหม
เอาค่ะอย่างละลูก ไข่นกลูกหนึ่ง <laughs> ไม่กินอะไรเนี่ยเธอลองทุกอย่าง เพื่อนๆร้านคุณป้านะคะ อยู่หน้ากสิกรไทย อยู่หน้าธนาคารกสิกรไทยนะคะ ริศนั่งสายเก้าเจ็ดมานะคะ ลงรถตรงตลาด อ่า ตรงตลาดนนท์นะคะ ขายอยู่ตรงนี้ ขายทุกวัน หยุดวันอะไรนะ วันจันทร์กับวันที่ เอ้ย วันอาทิตย์กับวันที่คุณหมอนัดนะคะ
หมดนะ
<laughs> แล้วก็ถ้าอยากทานโทรมาสั่งไว้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้คนมา มารับนะคะ ให้คนมา มาซื้อ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านกล้วยทอด มันทอด เผือกทอด ไข่นกกระทาทอดนะคะ ซาลาเปา ตลาดนนทบุรีค่ะ ป้าจ๋าขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณลุงขอบคุณค่ะ จ่ายตังก่อน เดี๋ยวเดินถือกลับบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาจ้า ไม่เอา
เป็นไรให้ชิมให้ชิม
ให้หนูอยากอุดหนุนน่ะ หนูขออนุญาตอุดหนุนนะ ค่ะ อุดหนุนค่ะน่าทานมาก
บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้หรอก <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
มีคนถ่ายไปลงเยอะนะแต่แต่ป้าจะให้ป้าทำทำไม่เป็นแต่ป้าทำไม่เป็นแล้ว
อย่างนี้ค่ะ
แต่ป้าไม่ไปลงอันนั้นนะบอกไม่ป้าทำไม่เป็น
ถ้า อ๋อ ลงแก๊ปลงอะไรมันจะ จะต้องทำอีกหลายอย่างนะคะ
ใช่ ใช่แล้วมันทำแล้วทำเยอะแล้วมันเหนื่อยเราแรงกำลังเรามีแค่นี้
เรา เราเราไม่มีคนช่วย
เอาตามที่เรา เอาตามที่เราถนัดอะนะ อันนี้ขายดีนะคะร้านนี้
พวกที่บ้านไม่เคยช่วยทุกคนเลย
<laughs>
เรากำลังเรียนอยู่ไปช่วยเลย
<laughs> อ้าวเล่นแต่เกมอย่างเดียว
เฮ้ยคุณลุงเดี๋ยวนี้เกมก็ทำเงินได้นะคะ
กินแน่นอน
เดี๋ยวนี้
นะ
เดี๋ยวนี้เล่นเกมก็ทำเงินเป็นอาชีพได้
อ๋อไอ้ ไอ้
เด็กรุ่นใหม่อ่ะ
ช่องเลยวะไอ้
เด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้เขา
อะไรช่อง ไอ้แอน ช่วยป่ะ
เขาได้เงินทางเกมแล้วนะ
อ่าเอาทานครับ
จ้า
แต่ผมก็ไกลๆไม่อยากทำอะไร
เอ้ยน่ากินจังเลยมุมนี้ <laughs> อันนั้นที่คุณลุงทอด ทอดมันนะคะ
เดี๋ยวนี้ค้าขายอะไรเขาเล่นกันในโซเชียลหมดแล้ว
มีน้ำจิ้มด้วยน้ำมันอ่ะ
เอามันมีน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มอะไรอะคะ น้ำจิ้ม
มันเผือก
เดี๋ยวนะ
จะมีน้ำจิ้มด้วย
คล้ายๆน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเต้าหู้เหรอคะ
ใช่ใช่แต่มันจะรสชาติจะเข้มข้นกว่ามันจะออกเปรี้ยวหวานเค็ม
อย่างรายการอะไรตามอำเภอจานนั้นแบบนั้นป่ะ
ของหนูส่วนมากหนูไปเที่ยวค่ะ หนู หนูไปเอง แล้วก็บางทีเจอ
เที่ยวแล้วก็ของกินไง
อ๋อ
เจอ เจอตรงไหนที่แบบว่า เออ น่ากินหนูก็จะถ่ายด้วย
ไม่ไม่ได้ทำแบบช่องช่องอมรินทร์เนี่ย
อ๋อไม่ค่ะของหนูนี่
เคยดูชอบดูกันก็คือช่องอำเภอจานอะไรอ่ะไปทำอะไรกับชาวพงชาวบ้านแล้วก็ก็มาทำอาหารกินอะไรเงี้ย
ของหนูนี่จะไปคนเดียวค่ะ แล้วก็เหมือนกับไปเที่ยวอะค่ะ แล้วพอจะไปกินอะไรหนูก็จะถ่าย
อ๋อ เอาไปคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีอะไร
ไม่มีทีมค่ะ ของหนูนี่คนเดียวเลย
เดียวเดียว
ไป
ก็เดียวเดียว
ไปเดี่ยวๆทำคนเดียว <laughs> ถ่ายเองตัดเองปล่อยคลิปเอง <laughs>
โอ้โหชีวิต
เดี๋ยวเขาก็จะมีรีวิวกันไง
เก่งเก่ง